ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเหลือไม่กี่วันแล้วนะเพื่อนนะ ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้ว ก็เพื่อนๆก็คงจะจับได้นั้นเพื่อนนะ เพื่อนจะจับกันได้กันอยู่ดูแล้วแต่ละคนแต่ละนี่ไปก็นี่กันอยู่ ก็จับไปนานเพื่อนนะ ครับคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนดูหลักหน่วยของเรานั้นเพื่อนนะ หลักสิบเพื่อนๆได้ไปแล้วหลักหน่วยดูหลักหน่วยของเราว่าผมจะ เอาหลักหน่วยมาเพื่อนงวดนี้จะ ตรงใจกันไหมเพื่อนจะถูกกันไหมจะถูกใจกันไหม ก็ลองดูนั้นเพื่อนนะ สองสูตรนี้ผมจะให้ดูแค่สองสูตรนั้นเพื่อนนะ หลักหน่วยนี้ให้ดูแค่สองสูตร ก็ จับส่วนก็น่าจะได้พอหอมปากหอมคอนั้นเพื่อนนะ ผมดูแล้วก็น่าจะ มันก็เข้าตา กรรมการอยู่เพื่อนก็ลองดูนั้นเพื่อนนะ อ่ะก่อนเข้าดูหลักหน่วยของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ เขียนในหลายสำนักก็ถ่ายทั้ง โค้งสุดท้ายโค้งอะไรออกมา กันหลายสำนักแล้วนั้นเพื่อนนะ ผมก็ดูไม่ใช่ว่าผมไม่ดู ว่าเขาไปเหนือไปใต้ หรือเขาไปฝั่งไหน เขาอยู่ฝั่งไทยอยู่หรืออยู่ฝั่งไหน ผมก็ดูนั่นเพื่อนนะ แต่ละคนก็ บางช่องก็สูตรยาวบางช่องก็สูตรสั้น ก็ลองดูนั่นเพื่อนนะแต่ละช่องเขาก็หาของเขาแต่ละช่องแต่ละอาจารย์ สำหรับผมผมก็หาของผม เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ถ่ายวันก่อนผมถ่าย2คลิป เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ถ่ายผมก็ทำทั้งวัน วันนี้ผมถ่าย ก็เย็นแล้ว5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วมั้งเพื่อนเนี่ยเปิดไฟ ก็เริ่ม เห็นวี่แววกันออกมาแล้วแต่ละสำนัก ว่าเป็นยังไงนะเพื่อนนะ ผมก็ว่าผมล้านเพื่อนช่องผมก็ว่าช่องผมละที่จะหาได้ ช่องอาจารย์ท่านอื่นเขาก็คงจะว่าช่อง อาจารย์ของเขาเขาก็คงจะแต่ละเจ้าก็คงจะว่าของเขาจะนี่อ่ะต่างคนก็ต่างเดาตามสูตรใครสูตรมันนั้นเพื่อนนะ ผมก็เดาตามสูตรผม ผมเดาตามสูตรนั้นเพื่อนนะผมไม่ใช่ว่านี่ อ่ะ คลิปนี้ ดูสองสูตรนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยบน ผมให้ดูสองสูตรถ้าจับชนกันเยอะกว่านี้อีกมันจะเด่นเกินนั้นเพื่อนเอาพอประมาณ พอเป็น จุดเป็นยาไปนั้นเพื่อนนะให้มันครบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนขึ้นมาเพราะมันเป็น นี่ผมจะถ่ายสูตรในก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมปรับขึ้นมาค่อย ดูสูตรนั้นแล้วมาดูสูตรนี้อีกทีนึงนั้นเพื่อนนะผม เอาใบนี้ทับอยู่หน้านี้ เดี๋ยวผม แนบไว้สูตรนี้ ดูสูตรข้างล่างนี้ก่อนนั้นเพื่อนนะ ไปดูสูตรข้างบนแล้วดูสูตรข้างบนเสร็จแล้วก็ต้องมาดูสูตรข้างล่างอีก มันอยู่แค่นี้แล้วเพื่อน อย่างที่ผมจำได้ มีช่องหนึ่งเขาบอกว่า สูตรหวยในช่องของเขามีแต่เข้ากับหลุดนั้นเพื่อนนะเขาว่า ผมจำได้นั้นเพื่อนหลายปีแล้วพูดออกมาบอกว่า สูตรหวยที่เขาทำขึ้นมานั้นมีแต่เข้ากับหลุด ของผมก็เหมือนกันนั้นเพื่อนนะไม่หนีจากนี้หรอกมีแต่เข้ากับหลุดของผมก็เหมือนกัน อ่ะผมจะให้ดูสุดท้ายเลยนั้นเพื่อนนะ ว่าเราไปจับโซนกันโน่นนี่ผมพูดมานี่ก็ จะครึ่งคลิปไปแล้วผมพูดจะให้มันครึ่งคลิปไปเฉยแล้วเพื่อน อ่ะดูเลยเพื่อนดึงออกก็เห็นเลย หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ลงอีก เอาเท่านี้แหละ 3 4 5 6 7 8 8 ตัว งวดที่ผ่านมา ก็ไม่ค่อยติด งวดที่ผ่านมาออก3 2 4 3 2 4ถูกต้อง มาหมดแล้วเพื่อนนะ มาหมด หลักหน่วยเข้า ผมเคยวง วันนี้เลข3มาหลักร้อย เลข3มาหลักร้อย มีงวดเดียวที่ไม่มาหลักร้อย388นั่นเพื่อนนะ388หลักสิบ ศูนย์นี้มาหลักสิบ388มาหลักสิบด้วยศูนย์มา5มา9มา4มา2มา ติดกระดาษติดสมุดฝั่งหนึ่ง งวดที่ผ่านมา หลักหน่วยไม่ได้วงฝั่งหนึ่ง หลักสิบยังไม่ได้วง ครบแล้วเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา งวดนี้ ถ้ามาชุดเดิมครบนั้นเพื่อนนะ ถ้ามาชุดใหม่ก็มี9มี1 9 1 6 8 0ถ้ามาตำแหน่งนี้ก็จะมี9มี8มี0ตำแหน่งเก่า ถ้ามาตำแหน่งใหม่ถ้าเลขตัวเดิมก็จะมี2มี3มี4 พูดเล่นนั่นเพื่อนนะ อ่ะ ผมเขียน เอาดินสอเขียนตัวโซนไว้ฝั่งนู้นแล้วเพื่อนนี่สูตรทั้งหมดนี่ เลขทั้งหมดนี้มี8ตัวผมย้ายไปสูตรนู้นเลยเมื่อกี้นี้ย้ายไปสูตรที่ นี่เมื่อกี้นี้เดี๋ยวเปิดมาก็จะเห็นฝั่งนู้นอีก ได้ไหมใช่ อันนี้วางไว้ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวผมยกออก โอ้ สูตรนี้เข้ายาวนั่นเพื่อนนะ เข้ายาวสูตรนี้เข้ามา50งวดที่ผ่านมา ผมจะให้ดูนี่เลย ให้ดูสุดท้ายเลยนั่นเพื่อนนะ50งวดที่ผ่านมา ลองดูที่ต่อไปนี้จะมาไหม งวดที่ผ่านมา3 2 4อันนี้ปากกาแดงวง เลข4มีไหมมี หลักหน่วยอย่างเดียว มาหลัก10ด้วย หลักร้อยไม่มาสูตรนี้ มางวดนี้เพื่อนว่าจะเป็นตัวไหน พอตัวชนนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวพอตัวชนมี9มี1มี2มี3 1 2 3 8นั่นเพื่อนนะ9 1 2 3 8เดี๋ยวผมจะเขียนตัวชนให้เพื่อนดู มี9นั่นเพื่อนนะ เขียนเลขต่ำก่อนเลยเลข 1เลข1นี่ ผมไม่ได้เลื่อนให้ดู ไม่เลื่อนให้ดูสูตรเมื่อกี้นี้ที่ผมยกมา มี9มี9ผม เลข1ผมเขียนเลข1ก่อนนั้นเพื่อนนะตัวเขียนตัวต่ำไปหาตัวสูง มี1มี2 มี3มี3 4ไม่มี7ไม่มีมี8มี9ได้5ตัวพอหอมปากหอมคอนั่นเพื่อนนะ แล้ว ตัวรองแต่ละสูตร ตัวที่ไม่ชน ตัวที่ไม่ชนมี4มี4มี4มี6มี0มันที่เขียนตัวนี้ก่อนเลข0ไปอยู่ข้างบน เพื่อนดูตัวเด่นนั้นเพื่อนนะ ผมเอาสมุดที่ว่า เขียนรายได้ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนั้นเพื่อนนะ เนี่ยจะไปเบิกตรงเบิกตังแล้วนี่ จำนวนเงินมี ตัวเด่นนั้นเพื่อนนะ ตัวเด่นก็จะมี1มี2มี3มี4มี5ตัวเด่นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ตัวเด่นหลักหน่วย หลักหน่วยบน ลองดูนั้นเพื่อนนะ วันที่1เดือน8 68อ้าว หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมามาเลข4นั้นเพื่อนนะจะมา ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งผิดนั้นเพื่อนนะจะมาตัวรองนั้นเพื่อนนะ ตัวรองงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามันเลข4ถ้างวดนี้เลข4เป็นตัวรองเพื่อนก็ เอาตัวรองไปนั้นเพื่อนนะมันไม่แน่ สูตรเดินยาวๆมา ก็ผิดสูตรเดินสั้น ก็ ไม่ปลอดภัย สูตรเดินยาวก็ถือว่าสูตรมาตรฐานสูตรเดินไม่ยาว ก็ว่าสูตร ไม่มาตรฐานอีกนานเพื่อนนะ แล้วแต่คนจะนี่ อ้าวเท่ากับว่าหลัก10ผมได้5ตัวนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยผมได้5ตัว แต่ผมชอบอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเพื่อน ชอบอยู่ตัวเดียว ไม่รู้ว่าเด่นหรือนี่ชอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะเพื่อนคงจะจับเป็นอยู่ทุกคนอยู่เพราะว่าทุกคนก็ ผมถ่ายให้ดูก็มีคนดูแค่ไม่กี่คน5 คน 6 คน 10 คน 20 คน แล้วแต่แต่ละคลิป หลัก10ล่างผมได้ตัวเดียว หลักหน่วยล่างงวดนี้ผมได้ตัวเดียว ผมยังไม่ถ่ายดับ10ล่าง ดับหน่วยล่างผมยังไม่ถ่ายให้แต่ละสำนัก เศร้าหลิวเศร้าเล้าเศร้าอะไร การถ่ายเลขเด่นเลขเด่นแต่ละสำนักออกมาเดี๋ยวผมค่อยถ่ายที่หลังกันเพื่อน เพราะว่าเพื่อนเราก็แต่ละคนก็มีสูตรกันอยู่แต่ละคนอยู่แล้วก็ ผมก็จะถ่ายตามนี้ไป ว่า พวกเราก็คงจะเก่งกันทุกคนอยู่ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน16 นาที ก็ถือว่ายาว ยาวกว่า15 นาทีอ่ะ จับให้ดีนะเพื่อนนะไม่เด่นก็ลองมาแน่นอน หรืออยู่นี่จะมา ทั้ง5ตำแหน่งอาจเป็นได้นะเพื่อนนะ อาจจะมาทั้ง5ตำแหน่งก็ได้นี่ ทั้งบนทั้งล่างอาจจะอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้ ทั้งบนทั้งล่างผมมั่นใจว่าต้องมานะเพื่อนนะ ผมเขียนเรียบร้อยแล้วอ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ